สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะเอาเคสที่น่าสนใจมาให้ดูเช่นเคยนะครับ เป็นอาการการ์ดจอคือเท่าที่เห็นเลยเห็นไหมมองด้วยสายตาเราก็รู้เลยนะครับว่ามันเป็นอาการที่พัดลมหมุนข้างหนึ่งไม่หมุนข้างหนึ่งเห็นไหมครับ ก็คือเดี๋ยวเราจะมาทำวิธีการตรวจเช็คกันแล้วกันนะครับ ว่ามันเป็นสาเหตุอะไรนะครับ ถ้ามันเป็นอาการแบบนี้นะครับ ก็คือถ้าให้บอกเลยนะครับก็คือเป็นอาการของพัดลมเสียนะครับ ซึ่งอาการแบบนี้เราเคยแจ้งลูกค้าไปแล้วนะครับ แต่ลูกค้าส่วนมากแล้ว เขาก็ยังไม่ค่อยเชื่อใจนะครับ ว่าพัดลมเสียจริงไหมเขาก็เลยส่งการ์ดจอตัวนี้มาให้เราตรวจเช็คนะครับ เราก็เลยเอามาทำคลิปแล้วจะทำวิธีการตรวจเช็คให้ดูแล้วกันนะครับ ว่าเราจะมาดูกันนะครับว่าพัดลมมันเสียจริง ๆ หรือเปล่า แต่เคสนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าเรารู้อยู่แล้วนะครับ ว่าพัดลมมันเสียตัวหนึ่งและใช้งานได้ตัวหนึ่งนะครับ แนะนำนะครับให้รีบหาพัดลมเปลี่ยนนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่ามันใช้ไปนานๆแล้วนะครับ มันจะมีปัญหาเรื่องตัว ไอ ซี control พัดลมที่เขาเรียกว่าตัวเร่งรอบพัดลมหรือเบาพัดลมเนี่ยมันจะมีปัญหานะครับ มันจะทำให้ตัวนั้นเสีย ถ้าตัวนั้นเสียเนี่ยบางตัวนะครับ มันจะเลยเถิดไปทำให้อะไหล่ไหม้ด้วยนะครับ หรือไม่ก็จะทำให้พัดลมทั้งสองตัวเนี่ยไม่หมุนเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะไปเช็คกันนะครับว่าการเราไปจะไปลองใช้ไฟป้อน สิบสอง โวลต์ดูนะครับ เพื่อจะทำการเช็คพัดลมนะครับว่าพัดลมเนี่ยมันเสียจริงหรือเปล่านะครับ โอเค เราก็จะไปทำการหรือและตรวจเช็คกันนะครับอ้อการ์ดจอตัวนี้เราอาจจะยังไม่ได้บอกนะครับ เป็นการ์ดจอของ Dell นะครับ เป็น RTX สามศูนย์เก้าศูนย์ นะครับ เป็นอาการพัดลมไม่หมุนที่ลูกค้าส่งมาให้เราดูนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะมาทำการตรวจเช็คกันกันนะครับ ว่ามันเป็นอาการที่อะไรกันแน่แล้วกันนะครับ ก็สั่งพัดลมมาเปลี่ยนนะครับ ถ้ามันมีเปลี่ยนนะครับ ไม่รู้ว่ามันจะมีหรือเปล่านะครับ โอเค ก็วิธีการเช็คพัดลมง่ายๆ ก็เป็นประมาณนี้นะครับ อันนี้เป็น RTX สามศูนย์เก้าศูนย์ นะครับ ผมเป็นการ์ดจอที่เขาเอาไว้ขุดเหมืองนะครับ ซึ่งเราได้ test ขุดแล้ว โอ้ แรงแท้นะครับ แรงแท้ โอเคนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับการที่เราจะเอาหรือพัดลมมาเช็คนะครับ ว่าเราอยากรู้ว่าถ้าเกิดพัดลมมันหมุนหนึ่งข้างอีกข้างหนึ่งไม่หมุนเนี่ย อันนี้เป็นวิธีเช็คง่ายๆเลยนะครับว่า พัดลมเราเสียหรือเปล่านะครับ อันนี้แต่การ์ดจอตัวนี้ RTX สามศูนย์เก้าศูนย์ เสียแน่นอนนะครับ เสียแน่นอน โอเค ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์นะครับ ถ้าเกิดใครที่เข้ามาดูก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยก็ดีนะครับ หรือว่าคนที่คิดว่าดูแล้วมีประโยชน์ก็ฝากกดติดตามด้วยไว้ติดตามคลิปต่อไปด้วยแล้วกันนะครับ ก็เดี๋ยวเอาไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะครับ คลิปนี้ก็น่าจะเป็นคลิปที่เอาไว้เป็นวิธีเช็คการ์ดจอ เอ้ย เช็คพัดลมแล้วกันนะครับ ก็สวัสดีครับ